มันเป็นความเชื่อของคนโบราณนะครับก็อยากจะสืบทอดประเพณีที่ดีงามของบรรพบุรุษไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของชาวหัวหินนะฮะ
มันด้านมันอ่ามันด้านนะคะ ยิ่งด้านมันจะมันจะยิ่งทิ้งง่าย
ตัววัสดุตัวนี้ค่ะที่เราใช้ค่ะมันจะมีดินสอพองผสมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราปล่อยลงไปอะค่ะมันจะจมน้ำได้ไวแล้วก็มันก็จะสลายไม่ได้สร้างมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อมค่ะ
ก็เป็นธรรมเนียมไทยนะครับเออเหมือนกับเราได้ปล่อยทุกโศกโรคภัยครับสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็จะได้มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตและครอบครัวครับ
ก็ขอชักชวนให้มาร่วมพิธีในการปล่อยตุ๊กตาปล่อยเคราะห์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมอยากขอเชิญชวนมาเราจะทราบว่าประเพณีของเราเป็นยังไง
แอนเขาทำเรื่องให้ไปที่คุยกันเต็นท์เขาให้